ก็ถ่ายเอ่อมาดูแล้วก็ตรวจล็อก
สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถนะครับ Benz W สองหนึ่งสอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ กดรีโมทเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะครับ อาการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือเสียบกุญแจไปแล้ว คอพวงมาลัยไม่ปลดล็อกนะครับ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ เกิดจากตัวล็อกคอไฟฟ้าเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าแล้วก็ลงทะเบียนระบบใหม่นะครับ ครับ หลังจากทำการถอดตัวล็อกคอไฟฟ้าที่มีปัญหานะครับ ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ อาการเริ่มแรกก็ที่เกิดปัญหาล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ จะสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างเป็นบางครั้งนะครับ นี่คืออาการเริ่มต้นนะครับ ถ้ามีอาการนี้ก็รีบโทรมาให้ช่างกุญแจไทยไปจัดการซ่อมแก้ไขให้ได้ตลอดเวลานะครับ ครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นตัว Emulator นะครับ จะหมดปัญหาเรื่องล็อกคอไฟฟ้าเสียอีกนะครับ รับประกัน สาม ปีนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการรีโมทกดได้นะครับ แต่บิดสตาร์ทเงียบแบบรถคันนี้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการซ่อมถึงที่ครับ